สวัสดีครับทุกคนพบกับผมป๋าต่ายรถบ้านนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับไม่ได้ไปไหนด้วยอีกอย่างหนึ่งก็บัดดี้ผม ที่ไปด้วยกันทุกทริปอะครับคุณอนุรักษ์ ประสบอุบัติเหตุไฟคลอกแขนนะครับ2 เดือนละช่วงนี้ก็ รักษาตัวดีขึ้น วันนี้ก็เลยโทรคุยกันมีสมาชิกใหม่มาอีกหนึ่งราย เป็นเพื่อนผมนะครับ อยู่ด้วยกันตั้งแต่ ชั้นประถมละตั้งแต่ประถมหนึ่งละตั้งใจไว้ว่าจะไปที่ อุทยานแห่งชาติลำน้ำกก ผมได้โทรไปถามที่ทำการอุทยานก่อนได้รับการตอบรับมาบอกว่าช่วงนี้อุทยานปิดนะครับแล้วพอดีพอเขาปิดเสร็จปุ๊บผมก็คุยกันไว้ว่า จะขึ้นไปที่ดอยช้างนะครับก็มีปัญหาอีกคือรถของเพื่อนผมนะของสมาชิกใหม่พิริยะ เขาบอกว่ารถเขาความร้อนขึ้น ไม่สามารถขึ้นดอยได้เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อนครับ ตอนนี้ก็จอดรอนะครับคุณพิริยะไป ซื้อเสบียงนะครับไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย พอดี ของผมเนี่ยกระกุงเนี่ยต้อยเตรียมมาแล้วผมก็ไม่มีอะไรนะ คือมาแต่ละครั้งนี่มันแทบว่าจะเป็นฉุกละหุกทัวร์เลยก็ว่าได้สำหรับผมอะอย่างในรถผมเนี่ยผมมีมาม่ากับ กาต้มน้ำไว้ standby อยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสหรอก จริงๆนะผมมีเครื่องดื่มมีน้ำแข็งอะไรแค่เนี้ยผมอยู่ได้อยู่แล้วสบายสบาย ซึ่งถ้าเราจะไปกระเหรี่ยงรวมมิตรก็เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปในเมืองเชียงรายหรือว่าออก ไปทางอื่นๆได้อีกหลายทางแต่รอบนี้นะครับเราจะเลี้ยวซ้าย เข้าไปลึกกว่าเดิมนะครับ อีกน่าจะประมาณ 5-6 กิโลเมตรซึ่งยังเป็นถนนที่ ลาดยางอยู่นะครับ อนุรักษ์ล่วงหน้าไปแล้ว ได้รีสอร์ท เขาให้จอดรถบ้านนอนได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะครับอีกประมาณ6 กิโลติดลำน้ำกกครับ โอ้มันพากูมาทุลักทุเลจริงๆ เข้ามาโคตรไกลเลยนะครับเนี่ย จอดยังไงจอดยังไง จอดยังไง
ก็นู่นมันมีลานกว้าง แต่หันน้ำกก แต่ตรงเนี้ย มันก็ไม่บัง แล้วแต่ถ้ามึงอยากหันน้ำกก มันต้องจอดตรงปุ้น
แล้วมึงจะเอาจะได
แล้วแต่ครับ แต่ห้องน้ำอยู่ทางนี้ครับ
กูนอนเนี่ยกะ
นะ
เฮานอนไหนอั้น
ไหนก็ได้
กูไหนก็ได้ ซีเรียส
แล้วแต่ถ้ามึงเอาก็เอานี่ จะมีนอกของกางเต็นท์อยู่ลูกมีคน
แล้วมึงต้องการตรงไหน
แล้วแต่
ตอนนี้พบกันอย่างเป็นทางการนะครับ กับผมป๋าต่ายรถบ้าน ไม่ได้ห่างหายกันไปไหนนะครับ หน้าฝนไม่มีที่ไปเหมือนที่บอกไว้แต่แรก คุณอนุรักษ์ก็ประสบอุบัติเหตุก็เลยไม่ได้ออกทริปยาวเลย ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำฮิมดอยโฮมสเตย์ บ้านอะไรนะ แคววัวดำนะครับ มาทางบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรตรงมา หรือว่าถ้ามาจากสะพานน้ำกกเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายมาอีกประมาณ 8 กิโลโดยประมาณนะครับ ตอนนี้เราอยู่ต้นน้ำกกเลย แล้ววันนี้เรามาในคาร์แคมป์ เรามีสมาชิกใหม่มาอีกหนึ่งคนนะครับ คุณพิริยะนะครับ ส่วนอนุรักษ์และต้อยนี่ขาประจำอยู่แล้วนะครับ สำหรับที่ตั้งน้ำฮิมดอยนะครับโฮมสเตย์อยู่ติดกับลำน้ำกกเลย มีจุดกางเต็นท์นะครับ มีแคร่กางเต็นท์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ 10 กว่าแคร่เห็นจะได้นะครับ อยู่ติดกับลำน้ำกกเลย แล้วก็มีสมาชิกมากางเต็นท์อีกหนึ่งหลังนะครับ เมื่อกี้ก็ไปเซฮัลโหลทักทายกันมาแล้ว บรรยากาศริมน้ำตอนนี้กำลังสวยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกากับ 21 นาที ริมฝั่งน้ำกกนะครับ ต้นน้ำเลย สำหรับที่นี่คิดหัวละ 100 บาทนะครับ ที่จริงเขามีรีสอร์ทด้วย เขามีห้องพักมีอะไรนะครับ แต่เมื่อกี้อนุรักษ์ล่วงหน้ามาก่อน ไปสอบถามบอกว่ามากางเต็นท์หรือว่ามาจอดรถนอนได้นะครับ ก็เลยเข้ามา เขามีลานจอดรถสองฟากนะครับ สำหรับตรงนี้ห้องน้ำยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอพวกผมมาถึงสามหน่อนะครับ สามชายกับอีกหนึ่งหญิงนะครับ อีกหนึ่งสาว สาวเหลือเยอะนะครับ ก็ตั้งแคมป์คาร์กันเป็นรูปตัวยูนะครับ โดยมีรถอีแก่สองคันเป็นหลัก อ้าว ฝนลง แล้วก็ขึงฟลายชีทไว้นิดหน่อย ถ้าฝนลงหนักก็น่าจะรับไม่ไหวนะครับ ถ้าเป็นลมนะ
ลาบครับลาบ เมื่อกี้เจอข้างทางหนึ่งตัวครับ เลยเอามาลาบ
สำหรับตัวรีสอร์ทนะครับที่อยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เห็นนะครับ เป็นลานจอดรถยาวมาถึงตรงนี้ ตอนนี้ฝนลงเม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงจุดโซนที่เป็นตัวรีสอร์ท ออกจะลึกลับลึกลับสักหน่อยนะครับ แต่ยังไงถ้ามาร์ค GPS มารับรองไม่มีหลงแน่นอน ทางเข้าจะเป็นซอกเล็กๆ นิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดู เย็นย่ำนะครับกำลังสวยนี่1ห้อง2ห้องน่าจะประมาณสัก 3-4 ห้องไม่เยอะ แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกนี่ เขามากางเต็นท์กันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมพาขึ้นมาดูบนบ้าน นะครับ ก็ไปเซฮัลโหลมานะครับ กับเพื่อนสมาชิกที่มากางเต็นท์เมื่อกี้เขาบอกว่าหลังละหัวละ150นะครับ สำหรับการกางเต็นท์เดี๋ยวห้องน้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย ผมก็มาหาห้องน้ำนะครับโอ้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เอง ตรงนั้นเป็นบ้านเขา ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันโอ้ตรงนี้มีครัวอยู่นะครับมีครัวขายอาหาร นี่นะครับเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ ไหนๆก็มาละ นี่ มีชักโครกนะครับถือว่าสะอาดใช้ได้นะครับ มีอ่างล้างหน้า1อ่าง มีห้องน้ำถือว่าเป็นห้องน้ำ2ห้องนะครับมีจุดอาบน้ำด้วย แล้วก็ตรงนี้ เป็นโถปัสสาวะชายนะครับ จากจุดกางเต็นท์นะครับถ้าเดินขึ้นมาไม่ไกลจากห้องน้ำ น่าจะระยะสัก20 เมตรได้แต่ถ้าผมไปจอดรถตรงโน้นโอ้โหถือว่าเป็น100 เมตรเหมือนกันนะครับ ไหนๆก็มาละพามาดูในส่วนของน่าจะเป็นครัวนะครับ ปิดนะครับตอนนี้ นี่ก็ลงมาน้ำกก ข้างล่าง นี่เดี๋ยวผมพามาชม หน้าฝนนะครับหน้านี้ น้ำก็ขุ่นหน่อยขุ่นหนักเลย แล้วถ้า เหมือนที่เราบอกแต่แรกนะครับถ้าไปทางโน้นอีกประมาณ 7-8 โลนะครับตามลำน้ำกกไปมันก็จะเป็นที่ทำการอุทยานลำน้ำกกนะครับซึ่งที่ผมบอกแต่แรกแล้วว่า ช่วงนี้ที่ทำการอุทยานปิดนะครับ ไหนๆเราก็มาละเดินทะลุให้ดูให้หมดเลย ว่า อะไรเป็นยังไง ในส่วนของห้องพักก็มีแค่3ห้องนะครับโดยประมาณ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนสมาชิกกางเต็นท์ ฝนตกละถ้าจะได้หนีขึ้นบนเห็นแล้วก็หา จากที่กางเต็นท์มานะครับเขามีไฟให้เห็นไหม แล้วก็เป็นแคร่มาไอ้แคร่ตรงนี้อ๋อเหมือนเขาเอาฟากออกนะครับเหลือแต่แคร่ นี่ผมเดินมาเลย ให้มันครบวงเลยตรงนี้มีห้องน้ำแต่ห้องน้ำตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ มาถึงจุดของผมแล้ว นี่วนได้หนึ่งรอบนะครับ กลับมาอยู่ตรงในส่วนของคาแคมป์นะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไป รถบ้านรถบ้าน มายุเลียเมนูอะไรเจ้า
ทอดเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ทอด
ที่คว่ำนั่นใช่ไหม ค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่าไปคว่ำนะครับกระทบกระทะนี่ เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวก็จะขอตัวเข้านอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราพบกัน นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะ ที่เนี่ยที่นี่คืออะไรนะ น้ำ
น้ำหิมเขา
ฮิม ดอย
หิมดอย ในรถเขาหัวเราะอยู่
นะครับ น้ำฮิมดอยนะครับเจอกัน
หิมดอย น้ำ หิมคือริมดอยคือดอย
โอเค น้ำฮิมดอยเจอกันพรุ่งนี้นะครับดึกละบ๊ายบาย
ครับ
ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงกับอีกประมาณ 30 นาทีนะครับ ของเช้าวันใหม่ วันเสาร์ที่ 29 นะครับกรกฎาคม ปี 66เนาะ คืนก็โอ้โหหนักเลยนะครับ หลายกษัตริย์นะครับปะปนกันไปเมื่อคืนเข้านอนน่าจะ เวลาประมาณ ตี 1ได้ นะครับ กุ้งกับต้อยก็เข้าไปนอนก่อน เหลือผมกับพิริยะนะครับ ดวลกันต่อจนถึง ตี 1เมื่อวานก็ไม่ได้คุยอะไรกันนะ แล้วก็ไม่ได้คุยกับทุกคนด้วยเนาะเพียงแต่เก็บบรรยากาศไว้ตั้งแต่ตอน เย็นๆแล้วก็ เข้านอนเลย ข้ามมาอีกทีตอนเช้าเห็น กุ้งนะครับอนุรักษ์ก็ตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว ตื่นขึ้นมาทำนั่นทำนี่ เดี๋ยวผมดูกัน เห็นสตาร์ทรถไว้ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ หายไปไหนกันหมดไม่รู้ น่าจะไปเข้าห้องน้ำเปล่า พิริยะก็น่าจะยังไม่ตื่นนะครับ ผมก็มาปิดแอร์เอาตอน ใกล้สว่างนะครับก็ ไม่ได้เปิดพัดลมดูดอากาศก็เปิดกระจกตรงหัวนอนไว้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันครับทุกคน ฝนตกชุ่มฉ่ำเลย น่าจะตกหนักมากนะครับฝน ก็ต้อง slope flysheet ไว้นะครับไม่ให้น้ำขังเมื่อคืน slope flysheet ลงมาอีกข้างหนึ่ง ต้อยก็น่าจะเก็บ ข้าวของไว้ให้หมดแล้วนะครับ ในส่วนหนึ่งก็ดูสะอาดตาไปแล้ว เดี๋ยวแอบมาดูอันนี้ก่อน ตายหรือยังเนี่ย คุณพิริยะยังมีชีวิตอยู่นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่ง เวลาก็เกือบ3 โมงเช้าแล้วนะครับไปจัดการ ธุระส่วนตัวมานั่งเล่นนั่งคุยกันเก็บเต็นท์ตอนนี้ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว นะครับ flysheet ผมน่า จะเปียกอีกแล้วหลังจากมันแห้งมาแล้ว ก็เก็บ ทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว มีมาม่าเป็นอาหารเช้าที่แรกตั้งใจว่า จะเข้าไปกินกันในเมืองนะครับก็ต้มมาม่าง่ายๆไม่มีอะไรนะครับในเช้านี้ นั่งกินมาม่าครับ ริมน้ำกกนะครับ เก็บข้าวเก็บของกันหมดแล้ว <coughs> โน่นข้างบนเป็นถนนนะครับ ลานก็ถือว่าใช้ได้นะลานตรงเนี้ยดินแข็ง ถ้าเป็นดิน หนังหมูหรือว่า ดินที่ปรับหน้าดินใหม่ๆรถก็คงเข้าไม่ได้ เพราะว่าผมก็สำรวจมาเรียบร้อยไว้กันหมดละ3 คัน เดี๋ยวก็คงจะต้องเดินทางกลับนะครับ หรือว่ายังไงหรือจะไปกินอะไรอีก ก็ยังไม่ทราบนะเดี๋ยวไปคุยกับสมาชิกก่อน สำหรับทริป แคมป์คาร์นะครับรถบ้าน นอนที่ อะไรนะ เฮือน ใช่ไหมน้ำฮิมดอยจำไม่ได้ทุกทีน้ำฮิมดอยโฮมสเตย์ นะครับผม ในเขต ของตำบลแม่ยาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายบ้าน แคววัวดำ หรือเปล่า นะถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับทริปหน้านู่นข้างหน้าอนุรักษ์ นำไปละ บรรยากาศดีนะครับวันนี้โอ้โห ขวามือก็เป็นน้ำกกนะครับ ขวามือของเราเป็นน้ำกกนะครับเลาะไปตลอด จนถึงในเขตอำเภอเมืองในตัวเมืองอันนี้มันก็อำเภอเมืองอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะครับ สวัสดีครับ